ข่าวภาคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงด่วนเลยนะแมนยูบรรลุข้อตกลงการตั้งคาริกคุมทัพชั่วคราวผีจนจบซีซั่นนี้เมื่องานนี้บรรลุข้อตกลงในการคุมทัพผีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเมื่อทางด้านของไมเคิลคาริกควรที่จะกลับมาคุมแมนยูชั่วคราวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่บรรลุข้อตกลงกับสโมสรเตรียมที่จะประเดิมงานทันทีในศึกดาร์บี้แมตช์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์นี้โดย บี บี ซี และก็ The Atlantic ยืนยันตรงกันเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นซึ่งไมเคิลคาริกก็หวนกลับมารับหน้าที่คุมทีมชั่วคราวไปจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เตรียมที่จะประเดิมภารกิจใหม่ด้วยการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์ที่จะถึงนี้โดย บี บี ซี และก็ The Atlantic เองสื่อที่น่าเชื่อถือได้ของอังกฤษรายงานข่าวว่าตรงกันเลยนะว่าเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม มกราคมแมนยูบรรลุข้อตกลงกับไมเคิลคาริกเพื่อที่จะเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงชั่วคราวไปจนจบฤดูกาลนี้โดยเดวิดเอลสตีนนักข่าวของ The Atlantic โพสต์ข้อความผ่าน X จาก Twitter นะฮะบอกว่าแมนยูนั้นบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับไมเคิลคาริกและก็ทีมงานโค้ชเพื่อจะเข้ามารับตำแหน่งจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยการแต่งตั้งทางการขึ้นอยู่กับการสรุปรายละเอียดสัญญาและก็การประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมเปิดตัวก่อนที่แมนยูจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์นี้โดยเหยี่ยวข่าวคนดังได้เปิดเผยต่อไปอีกนะว่าสำหรับคาริกแล้วเคยคุมแมนยูฐานะกุนซือชั่วคราวมาแล้วช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่โอเล่กุนนาร์โซชาโดนปลดไปโดยนำทีมลงเล่นไปแล้วมากถึง สาม นัดพร้อมผลงานชนะไป สอง เกมกับเสมอ หนึ่ง เกมที่เพิ่มขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าเฮียวีโกนะฮะบรรลุข้อตกลงขาใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คาริกเนี่ยมาตบแมนเชสเตอร์ซิตี้ศึกดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้เลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทำไมแมนยูถึงยังตกต่ำแบบนี้อยู่วันยังค่ำนะเมื่องานนี้ในช่วงเช้ามืดของวันก่อนนะฮะที่แมนยูพ่ายแพ้กับไบรตันหนึ่งต่อสองในรอบที่สามของศึก เอฟ เอ คัพนี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่เป็นการแหลกสลายอย่างสิ้นเชิงของระบบทั้งหมดเลยซึ่งในอัฒจันทร์ที่ฝั่งโอลด์แทฟฟอร์ดเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวเคียงข้างกับอดีตลูกศิษย์สองคนของเขาคือพอลสโคและก็นิกกี้บัตขณะเดียวกันในสนามผู้จัดการทีมอย่างดาร์เรนเฟชเชอร์ซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นอีกหนึ่งคนกำลังดิ้นรนอยู่บนม้านั่งสำรองหลังจากการปลดรูเบนอาโมริมผู้จัดการทีมคนก่อนตัวเลขทางหน้าประวัติศาสตร์ตอนนั้นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความผิดหวังในการเป็นจริงในปัจจุบัน การได้ดูเวลแบ็กเล่นทำให้รู้สึกเสียดายเงินจำนวนมหาศาลที่แมนยูทุ่มไปในตลาดซื้อขายนักเตะแต่กลับได้แค่เกมรุกที่ไร้ประสิทธิภาพเกมรับที่ดูเหมือนจะง่วงนอนอยู่บนครึ่งหลับครึ่งตื่นและดูเหมือนว่าแมนยูนั้นจะติดอยู่ในวังวนของการค้นหาเอกลักษณ์อย่างไม่รู้จบจนสุดท้ายก็ลงเอยด้วยความวุ่นวายอีกครั้งซึ่งแดนนี่เวลแบ็กที่ถูกปล่อยออกไปเมื่อช่วง สิบสอง ปีก่อน กลับมาอีกครั้งเพื่อจะสั่งสอนบทเรียนเรื่องของประสิทธิภาพให้กับดาวดังค่าตัวแพงของแมนยูในวัย สามสิบห้า ปีเวลแบ็กยังคงเปล่งประกายด้วยการแอสซิสต์และก็ยิงประตูสำคัญนี่เป็นประตูที่ แปด ของเขาที่ยิงใส่สโมสรเก่าตั้งแต่ที่เขาจากไปการแข่งขันจบลงด้วยภาพของเชียร์เบรซี่นักเตะดาวรุ่งที่เดินออกจากสนามด้วยความเสียใจหลังจากที่ได้รับใบแดงจากการแสดงปฏิกิริยาที่หุนหันพลันแล่นการกระทำนั้นสะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของทีมที่สูญเสียทิศทางและการขาดการควบคุมตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้แมนยูนั้นกลายเป็นทีมรองบอลทุกรายการการแข่งขันของบอลถ้วยภายในประเทศตั้งแต่รอบแรกเลยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเลยตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หลังจากที่ถูกทีมจากดิวิชั่นสี่อย่างกรีนชวีเขี่ยตกรอบคาราบาวคัพในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ปีศาจแดงก็ถูกไบรตันเขี่ยตกรอบ เอฟ เอ คัพไปอีกหนึ่งหนสถิติก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแมนยูของเราเนี่ยจะลงเล่นแมตช์อย่างเป็นทางการสูงสุดเพียงแค่ สี่สิบ นัดในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นจำนวนนัดที่น้อยที่สุดเลยนับตั้งแต่ทศวรรษปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แต่ตอนนี้แมนยูก็เหลือเป้าหมายเดียวคือการต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกเพื่อจะคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามแม้ว่าแต่เป้าหมายนั้นก็เริ่มห่างออกไปไกลเรื่อยๆเหมือนกันเมื่อผู้จัดการทีมอย่างดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ยอมรับไปนะว่าทีมอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางมากในเวลานี้จากข้อมูลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออฟต้านั้นโอกาสที่แมนยูจะจบใน สี่ อันดับแรกเหลือเพียงแค่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่ยากลำบากรออยู่ข้างหน้าโดยที่ต้องเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลโอกาสที่พวกเขาจะตามหลังถึง เก้าต่อสิบ คะแนนนั้นเป็นไปได้สูงยุคของประธานสโมสรเซอร์จิม แรดคลิฟกำลังตกอยู่ในอันตรายที่จะจบลงในสองฤดูกาลติดต่อกันโดยปราศจากถ้วยรางวัลและก็พลาดการคว้าสิทธิ์ไปเล่นในยุโรปในครั้งนี้เป็นแน่แท้ก็เป็นว่างานนี้ไม่รู้ว่าจะจบแบบเดิมหรือไม่หรือจะยังไงงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับหวังปาดหน้าวิลล่านะเมื่อสเปอร์แจมจันล่าคอนเนอร์การ์เรเกอร์เสริมกลางในครั้งนี้เมื่อโรมาโน่คอนเฟิร์มและว่าเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มสเปอร์ได้มีการทาบทามคอนเนอร์การ์เรเกอร์มิดฟิลด์ดาวดังของแอตเลติโกมาดริดหลังจากที่โรดริโกเบนจากูเจ็บหนักแต่ว่างานนี้มีแววสูงที่จะไม่สมหวังซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าร่วมวงในการล่าตัวคอนเนอร์การ์เรเกอร์กองกลางเลือดผู้ดีของแอตเลติโกมาดริดแข่งขันกับแอสตันวิลล่าตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ในวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาโดยไก่เดือทองได้มีการสอบถามเงื่อนไขในการย้ายทีมของคาร์ริเกอร์หลังจากที่โรดิโกเบนชตากูมิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาที่เจ็บแฮมสตริงและต้องพักยาวจนถึงช่วงสามเดือนแต่ใดก็ตามจากทางด้านของสถานการณ์ล่าสุดนั้นมีแนวโน้มสูงที่สิงห์ผงาดจะได้ตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบห้า ปีหลังจากที่บรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับตราหมีได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่รอไฟเขียวจากฝั่งนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมเท่านั้นซึ่งก็หมายความว่าสเปอร์อาจจะต้องหันไปล่าตัวแข้งรายอื่นในครั้งนี้เพิ่มเติมแทนครั้งนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นว่างานนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฐานไม่แน่นเมื่อพาดิวมองผีเสริมทัพพลาดจนงานช้างเลยนะเมื่ออารันพาดิวกุนซือขายแดนซ์เวทีพรีเมียร์ลีกได้กล่าวบอกว่าการที่แมนยูไม่ได้เสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้สโมสรต้องเจอกับปัญหาใหญ่และก็ไม่มีรากฐานที่มั่นคงให้การสร้างทีมต่อไประหว่างการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของแมนยูในรายการ Talk Sport พาดิวนั้นได้ให้ความเห็นว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ ไม่น่าจะแก้ไขปัญหาที่คาราคาซังกับทัพปีศาจแดงได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าทีมชุดนี้ขาดทั้งความสมดุลและก็ความสามัคคีในทีม โดยอดีตผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลและก็คริสตัลพาเลซได้กล่าวบอกว่าแมนยูนั้นมองโลกในแง่ดีจนเกินไปที่มองข้ามในการเสริมทัพในแนวรับเมื่อช่วงหกเดือนก่อนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมีนักเตะที่คู่ควรกับการสวมเสื้อในครั้งนั้นเมื่อผมมองไปที่ทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับในเวลานี้ผมมองเลยได้ว่ามันไม่มีรากฐานที่มั่นคงในการสร้างทีมได้ถ้าผมมองดูแนวรับของสเปอร์ผมก็คิดว่าแนวรับของสเปอร์ยังดีกว่าแมนยูไม่ว่าจะเป็นแนวรับชุดไหนก็ตามที่พร้อมจะลงสนามนั่นก็เป็นการปัญหาที่พวกเขาเองนั้นไม่ได้แก้ไขเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วพาดิวได้กล่าวต่อไปอีกด้วยว่าแดนน่านะฮะพวกเขาแก้ไขปัญหานั้นครั้งนี้ได้บ้างแล้วเห็นชัดเจนแล้วว่ามาเทอุสคุนยาที่ผมคิดว่าเล่นได้อย่างน่าผิดหวังในเกมกับไบรตันและก็ไบรอันเอมเบโมที่ตอนนี้ติดภารกิจแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเขาจะกลับมาผมคิดว่าเบนจามินเชสโกเล่นได้โอเคในวันนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีหลายอย่างเขาทำประตูได้สองลูกในช่วงแรกแต่ก็ยังคงมีอีกหลายอย่างที่ต้องสนับสนุนในระบบสามกองหน้าในขณะนี้โดยด้านกลางแผงหลังและก็ผู้รักษาประตูยังเพิ่มและก็เริ่มปรับตัวได้เท่านั้นมีปัญหามากมายสำหรับผู้จัดการทีมคนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นโอเลกุนนาโซชาดารินเฟเชอร์หรือแม้แต่โรเบนอาโมริมถ้าเขายังคงอยู่ต่อมีปัญหามากมายในทีมชุดนี้ในแง่ของความสมดุลความสามัคคีและความมุ่งมั่นทั้งนี้พาดิวเองก็รู้สึกนะว่าการตัดสินใจของแมนยูนั้นจะเป็นตัวเลือกที่ดีหากว่าแต่งตั้งไมเคิลคาริกเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไป จะเป็นโซชาไหมที่เรารู้ได้ว่าเขาจะจ่ายเงินและก็ไล่เขาออกจากสโมสรไปแล้วหรือเปล่าไหมหรือจะเป็นไมเคิลคาริกในความคิดของผมนะผมคิดว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าโซชาซะอีกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ